สวัสดีค่ะ เกศกนกงานใบตอง วันนี้ชวนพับใบตองแบบที่ สามสิบ เป็นจีบพัดนะคะ เริ่มจากพับใบตองให้เกิดสันทบค่ะ ใช้นิ้วชี้จับจีบนะคะ นิ้วโป้งกด ทำไปเรื่อยๆจนหมดความยาวของใบตองนะคะ ให้ได้ลักษณะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการแม็ก ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับใบตองให้เกิดสันทบ ใช้นิ้วชี้ทำให้เกิดจีบ นิ้วโป้งกดค่ะ ทำบ่อยๆจะเกิดความชำนาญนะคะ แล้วก็จะสวยขึ้นสวยขึ้น แม็ก กลีบใบตองที่ได้นะคะ สามารถนำไปประกอบเป็นชิ้นงานอื่นๆ ได้ตามความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเกศกนกเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ